ผลงานคลิปที่แล้วมีผมเอาไปตกอยู่นะ เลยมาทำให้ดูว่าหมักยังไง หัวหนึ่ง หนึ่งหัวมันก็จะได้หลายชิ้นนะ ผ่าครึ่งครับ นี่เห็นไหมผ่าครึ่งแล้ว แล้วก็ผ่านี่อีกทีหนึ่ง ผ่าครึ่งอีกทีหนึ่ง แล้วผ่าครึ่งอีกทีหนึ่ง นี่มันก็จะเป็นเส้นอย่างนี้ครับ
เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด สุดยอด
ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ ใบโหระพา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาทำเหยื่อหมักครับ ตกปลากระทะใบขนุนครับนี่มาดู มีนี่ ไม่มีอะไรมากมายครับหัวใจไก่เนี่ยสดๆรสดี ซอสฝาเขียวครับน้ำมันหอยแค่นี้เอง มาเดี๋ยวผ่าให้ดูครับ นี่ หัวหนึ่ง หนึ่งหัวมันก็จะได้หลายชิ้นนะ ผ่าครึ่งครับ นี่เห็นไหมผ่าครึ่งแล้ว แล้วก็ผ่านี่อีกทีหนึ่ง ผ่าครึ่งอีกทีหนึ่ง แล้วก็ผ่าครึ่งอีกทีหนึ่ง นี่มันก็จะเป็นเส้นอย่างนี้ครับ นี่ผ่า ชุบ หัวหนึ่งก็ได้8นะครับ8ชิ้น นี่ ไหม ถ้ามันใหญ่แล้วก็ซอยให้ชิ้นเล็ก นี่ นะครับ มา เดี๋ยวผมหั่นไว้ก่อนครับเดี๋ยวมาดูวิธีหมักครับ ครับนี่มาดูหั่นเรียบร้อยแล้ว นี่เล็กบ้างใหญ่บ้าง แต่ถ้าเราตกกระทะนะเล็กๆยิ่งเล็กยิ่งดีให้พอดีตัวเบ็ด นี่เลยครับ ใช้มือนะใส่กระปุก นี่ ง่ายวิธี ประหยัดด้วยครับถ้ากุ้งก็จะแพงหน่อย นี่เลย ใส่รสดีเข้าไป ผมไปตกตามคลองน้ำก่อยนะครับ ในทะเลยังไม่เคยลองเดี๋ยวมีโอกาสนะผมจะไปลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหมในทะเล แต่คิดว่าน่าจะได้นะในน้ำก่อยก็กิน นี่ฝาเขียวครับ ใส่เข้าไป น้ำมันหอยครับ กะเอาไม่ต้องนั่นนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ เรียบร้อยง่ายๆครับ ประหยัดต้นทุน แล้วกุ้งก็โล เป็นร้อยอยู่ ทางบ้านผม ก็ไม่แพงนะแต่อันนี้ถูกกว่าอันนี้ซื้อ30 บาทนี่ได้อย่างเยอะ ผมซื้อแบบหัวใจไก่ล้วนๆเลยนะ ไม่เอาอย่างอื่น นี่ครับเรียบร้อย แล้วปิดฝา นี่ครับเรียบร้อย เกี่ยวก็เกี่ยวตัวเบ็ดแบบเราเกี่ยวไส้เดือนเลยร้อยตามตัวเบ็ดเลย ไปอย่างนี้เลยตามเส้นมัน มันปลาเวลากินปั๊บมันติดง่ายติดดีครับ ผมหมักก็ ประมาณคืนนึง เนี่ยผมทำตอนเย็นนะใส่ตู้เย็น ไว้คืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้เช้าก็เอาไปตกได้แล้ว เดี๋ยวเราชมผลงานด้วยครับว่าเป็นไง นี่ก็ตกได้แล้ว เดี๋ยวรอดูชมผลงาน คลิปที่แล้วมีผมเอาไปตกอยู่นะ เลยมาทำให้ดูว่าหมักยังไง ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปหาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ